ถูกบังคับให้ไปทำอ่ะติดกรรมไหม
ถูกบังคับยังไงครับหมายถึงว่า
บังคับให้ไปทำแท้งอ่ะ
สภาวะยังไงต้องดูก่อนว่า
อืม ก็อาจจะ
บีบคั้นบีบคั้นหรือว่าโดน โดนจับมัด
ขึง
ขึง
อ่า
อ่าถ้าเราอยากไม่อยากทำแต่ว่าแม่งคนโดนมาเราโดนมัดโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเกิดฆ่าเราเกิดทำร้ายไม่ดีไม่ร้ายตัวเรากับลูกเราขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่เจตนาแต่
อืม อืม อ่า
มึงต้องไปนะมึงต้องไปทำแท้งนะมึงต้องออกนะไม่งั้นกูจะตัดนู่นตัดนี่กับมึงนะมึงทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มึงเป็นคนอย่างนี้มึงตัดออกจากวงตระกูลไปมึงไม่ต้องมานับถือนับอะไรเงี้ย
อ่า อืม
มึงต้องไปบังคับทางจิตใจแต่จิตใจคนเรามันเลือกได้
ค่ะ ยังเด็กอยู่ไงบางที
อ่ามันยังเด็กอยู่
อ่า อืม
คนที่บังคับ กรรมสูงสุด
อืม
ผู้ชี้นำกรรมสูงสุดชี้เป้าให้โจรชี้เป้าให้มือปืน
อืม
กรรมสูงสุด
อืม
บาปอยู่ที่คนทำกรรมอยู่ที่คนสั่งครับ
คนสั่งก็โดนด้วย
นะ โดนครับแน่นอนครับก็ถึงบอกว่าความพัวพันทั้งหลายทั้งปวงมันพัวพันในเกี่ยวกับเรื่องของปาณาติบาต
อืม อืม